กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกับคุณครูอรุณพวงสุวรรณ
มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียวที่โรงเรียนมีเพื่อนครูเกลียวมาบ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่า สวัสดีค่ะเด็กๆเอาละค่ะพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายครูอ้อยรู้แหละว่าเด็กๆอยากมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะแต่ยังไงตอนนี้เราก็ยังเจอกันไม่ได้นะคะลูกนะคะต้องอยู่บ้านรักษาดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะพร้อมเมื่อไหร่แล้วจะได้มาโรงเรียนกันเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวครูอ้อยพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกายกันในเพลงเมื่อตะกี้ที่ครูอ้อยร้องนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยืนขึ้นค่ะลูกเดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณครูอ้อยนะคะ โอเคนะคะ1 2 3มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียวที่โรงเรียนมีเพื่อนครูเกลียวอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่ามาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียวที่โรงเรียนมีเพื่อนครูเกลียวอยู่บ้านคนเดียวมาโรงเรียนดีกว่าเอาละค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นไงคะลูกสนุกไหมคะ รอวันที่เราได้เจอกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ค่อยนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์กับคุณครูทิพวรรณ ดือเร๊ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแดงนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของผู้นำพอเพียงนะคะ วันนี้ครูแดงมีสาระดีๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันหลายเรื่องเลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของ ทฤษฎีใหม่ หัวใจเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ และยังมีอีกหลายเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีใหม่นะคะ แล้วครูแดงก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้ฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าอยากเรียนรู้แล้ว เดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูแดงและเพื่อนเราอีกหลายๆคนเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้ทฤษฎีใหม่หัวใจเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ ทฤษฎีใหม่เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับ การจัดพื้นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและการมีชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นส่วนๆ ได้แก่ พื้นที่น้ำ พื้นที่ดิน เพื่อเป็นที่นาปลูกข้าว พื้นที่ดิน เพื่อปลูกพืชไร่นานาพันธุ์ และที่ดินสำหรับอยู่อาศัย และสัตว์เลี้ยงค่ะ ดังในภาพนะคะ เป็นภาพเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เรามาดูการแบ่งพื้นที่ในหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะเด็กๆ การแบ่งพื้นที่นะคะ จะแบ่งในส่วนของการทำไร่นานะคะ 30% และการทำแหล่งน้ำนะคะ 30% และการทำไร่ทำสวนอีก 30% และการทำที่อยู่อาศัย 10% นะคะ ในภาพนี้ก็คือ การแบ่งพื้นที่ในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นั่นเองค่ะ เรามาดูการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญากันนะคะ ที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ค่ะ อย่างเช่น ใช้สิ่งของ น้ำ ไฟ อย่างประหยัด และรู้จักอดออมนะคะ รับประทานอาหารและนมให้หมดไม่เหลือทิ้ง รวมไปถึงการแต่งกายด้วยตนเองนะคะ เข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง และเก็บของเล่นเข้าที่นะคะ เลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ และปลูกผักรักสุขภาพ คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
อ่านชุดคำพ่อสอนเรื่อง มือน้อยๆปลูก ผู้เขียนเรื่อง ตุ๊บปอง เรืองศักดิ์ ปิ่นประทีป ผู้วาดภาพ เปรมาจาตุกัญญาประทีป มือน้อยๆปลูก ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องเบิกบานแจ่มใส พรวนดินรดน้ำเด็ดหญ้าที่แทรกขึ้นมาแปลงผักชูใบ พ่อพรวนดินในกระถาง ตุ๊บปองพรวนบ้างพ่อยิ้มชื่นใจ แม่เด็ดยอดผักตำลึง ตุ๊กติ๊กเด็ดดึง แม่ยิ้มชอบใจ ถั่วงอกในกระบะนั้นก็โตเหมือนกันกินได้กินได้ ผักบุ้งก็โตโตโตโอ้โหโอ้โห กินได้กินได้ กระเพราพริกโหระพาใบปรกดกจ้ากินได้กินได้ คะน้าก็โตเขียวปีก็ดีก็ดีกินได้กินได้ เดี๋ยวแบ่งเป็นกำดีกว่าให้ยายนะป้าข้างบ้านกินได้ ให้เพื่อนก็ดีสินะ พ่อแม่เพื่อนจะผัดให้กินไง จัดแจงแบ่งปันอย่างดีกำนั้นกองนี้ของใครของใคร พ่อแม่ลูกลูกสะกิดเย็นนี้คิดคิดจะกินอะไร สี่คนเข้าครัวช่วยกันหั่นนี่เด็ดนั่นสนุกกันใหญ่ ตุ๊กติ๊กนั่งหั่นผักบุ้ง ตุ๊บปองดูยุ่งเด็ดตำลึงกำใหญ่ พ่อสับหมูสับสับสับเอาไว้ใส่กับต้มตำลึงไง เตรียมหม้อตะหลิวกระทะแม่พร้อมแล้วจ้ะผัดได้ต้มได้ พ่อชวนลูกๆยกจานจัดโต๊ะอาหารเตรียมไว้เตรียมไว้ อาหารจานเด็ดเสร็จแล้วกลิ่นหอมรสแจ๋วชามใหญ่จานใหญ่ แกงจืดตำลึงหมูสับเต้าหู้ด้วยครับ อุ๊ยน้ำลายไหล ผักบุ้งผัดใส่เต้าเจี้ยวน่าเคี้ยวน่าเคี้ยว อุ๊ยน้ำลายไหล อ้อมีอีกจานหนึ่งนะ ไข่เจียวปูจ้ะ อุ๊ยน้ำลายไหล อาหารอร่อยอร่อยเพราะมือน้อยๆปลูกไว้อิ่มใจ
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกันไปแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมท้ายบทกันเลยค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูนฤมลคำคง
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เมื่อกี้เด็กๆออกกำลังกายกับคุณครูอ้อยไปแล้วใช่ไหมคะ มาโรงเรียนนะคะ สนุกมากๆ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งมานะคะ เด็กๆน้องอนุบาลนะคะ กิจกรรมของคุณครูแดงก็ได้รับความรู้ไปมากมายเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้สำหรับคุณครูสาววันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานใบนี้มานะคะ คุณครูสาวจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีเขียวนะคะ ตรงที่ตัวอักษรตัว A นะคะตัวอย่างจะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆหาว่าจะมีตรงไหนอีกบ้างนะคะ ให้นำสีเขียวนะคะ ระบายนะคะ ให้เด็กๆฝึกสังเกตดูว่า อักษรตัว A นะคะ มีกี่ตัวระบายเลยนะคะ ระบายลงในช่องวงกลมเลยนะคะ สีเขียวนะคะ ระบายเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะมีช่องประเมินตนเองนะคะ ให้เด็กๆประเมินตนเองมาด้วย แล้วก็ขอความกรุณาจากผู้ปกครองด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะของผู้ปกครองด้วย ดูจากนะคะ ผลงานของลูกๆนะคะ ระบายสวยหรือไม่สวยนะคะ ให้1ดาว2ดาว3ดาวนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บไว้นะคะ เราจะมาส่งคุณครูนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ สายชั้นอนุบาล1นะคะ ครูสาว ครูแดง ครูอ้อยนะคะ ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย